เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายโทรศัพท์มานะคะ026893673นะคะ026893673นะคะส่วนท่านที่อยากจะสมัครเป็นสมาชิกของรายการคลินิกไทยจีนนะคะโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกได้ที่เบอร์มือถือนะคะ086 906 3991นะคะ086 906 3991ในการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยถ้าจะให้ดีมากๆเลยเนี่ยส่ง message มาจะดีมากเพราะว่าบางครั้งเวลาคุณลุงคุณป้าโทรศัพท์มาบอกชื่อเนี่ยนะคะสัญญาณบางครั้งคลื่นมันอาจจะมีแบบรบกวนบ้างแปรปรวนบ้างได้ยินชัดบ้างไม่ชัดบ้างเพราะนั้นเนี่ยชื่ออาจจะมีผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนะคะหรือตัวอักษรวรรณยุกต์สระอาจจะเวลาเราเขียนอาจจะผิดบ้างอะไรบ้างเพราะนั้นดีที่สุดเลยนะคะ จดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะแล้วก็ถ้าลูกหลานบางท่านบอกว่าคุณลุงคุณป้าบอกว่าส่ง message ไม่เป็นไรค่ะจดเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วพอลูกหลานกลับมาจากที่ทำงานนะคะก็ให้เขาเนี่ยส่งข้อมูลมาที่เบอร์นี้นะคะโดยที่1แจ้งชื่อนะคะชื่อเราชื่อนามสกุลอายุนะคะที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ในการติดต่อกลับนะคะเพราะว่าในเร็ววันนี้การอบรมการนวดทุยหนารอบ2เราจะจัดขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเปิดโอกาสให้สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้ ไม่คือรับจำนวนจำกัดด้วยนะเพราะฉะนั้นก็รีบโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกส่วนท่านใดสนใจเทปรายการที่ได้ออกอากาศไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเก๊กฮวยชาจีนตังกุยนะคะ การไปแก้ไขอาการไอด้วยการใช้สาลี่ภาวะการมีบุตรยากนะคะแล้วก็ขิงในทฤษฎีแพทย์จีนแล้วก็ยังอีกหลายๆเรื่องนะคะที่จะทยอยตามออกมาโทรศัพท์มาสั่งซื้อแล้วก็สอบถามได้ที่ 0869063991 นะคะ 0869063991 นะคะก็รีบโทรศัพท์มาได้นะคะค่ะอาจารย์คะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันต่อเบรกเมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าข้อห้ามที่เราต้องบอกว่า ต้องเข้มงวดหน่อย นะคือสิ่งที่ควรสำหรับคุณแม่ที่อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยก็คือปลาเยอะหน่อยได้
ครับ ครับ
ไข่แดงเยอะหน่อยได้ไม่เป็นไรนมมากหน่อยเราไม่ว่ากันนะคะแต่สิ่งที่ห้ามเลยก็คือ1อาหารที่มีไขมันสูงแล้วก็ย่อยยาก
ครับ ใช่
2ก่อนคลอดก็คืออยู่ในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ย ให้ใช้ อาหารและสมุนไพรฤทธิ์เย็น
ครับ
นะคะแต่ถ้าหลังจากตั้งครรภ์ไปแล้วให้ใช้สมุนไพรหรืออาหารที่มีฤทธิ์ร้อน
ครับ
ขอไปก่อนคลอดก่อนอาจารย์ตอนระหว่างตั้งครรภ์ทำไมต้องใช้เย็นคะทำไมไม่ใช้ร้อน
ครับ คือตัวนี้มันไม่ได้ห้ามขาดนะฮะถ้าร่างกายเราเย็นเกินไปกินร้อนได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าอย่าร้อนนะฮะอาหารที่ร้อนเนี่ย
อืม ค่ะ
พวกนี้มันจะสร้างพลังงานเยอะ
ค่ะ
นะฮะในทฤษฎีแผนปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ
ในถ้าหากว่าในทฤษฎีแพทย์จีนเขาบอกว่า ยาร้อนเนี่ยทำให้เลือดหมุนเวียนเร็วขึ้น
ยาร้อนทำให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นถูกต้องเร็วขึ้นเลยนะคะ
เร็วขึ้น ครับนะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าร้อนเลือดมันจะสูบฉีด
อืม ถูกต้อง
นะฮะพอสูบฉีดก็จะมีผลต่อเด็ก
ถูกต้องค่ะ มันน่าจะดีไม่ใช่เหรออาจารย์
ไม่ใช่
เลือดจะได้ไปหล่อเลี้ยงเด็กได้ดีไง
มาจะ ไม่ใช่อาจจะแท้งได้
อ้าวเหรอฮะ
ใช่
อ๋อค่ะ
นะฮะ ถ้าเยอะเกินไปไม่ดี
ค่ะ
นะครับถ้านิดหน่อยไม่เป็นไรอย่างที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้เลือดสูบฉีดหน่อยนึงนะฮะไม่ว่าแต่ว่าถ้าเยอะเกินไปนี้
ค่ะ อืม
มีโอกาสแท้งได้
อย่างบางท่านถ้าจะดื่มน้ำขิงบ้างหรืออาจจะกินพวกต้มยำบ้างอะไรบ้างอันนี้ไม่ว่ากันเพราะมันเป็นโภชนะบำบัด
ได้ไม่ว่ากัน ใช่
ใช่ไหมคะแต่อย่างทุเรียนเนี่ยมันไม่ใช่โภชนะบำบัดแล้วนะอันนี้มันหนักแล้วนะ
ใช่ <coughs> กินได้ ครับกินได้แต่ว่า
ค่ะ
ต้องระวังระวังหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวหุ่นจะไม่สวย
โอ้แต่ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องหุ่นล่ะอาจารย์
ไม่ซีเรียสเรื่องหุ่นก็ไม่ควรกินเยอะไปเพราะว่า
ค่ะ
ย่อยยากอะไรที่ย่อยยากป๊บมันร่างกายจะมีปัญหา
ค่ะ อืมค่ะ
นะฮะแต่ทุเรียนคงไม่ย่อยไม่ยากมั้ง
ย่อยไม่ยากแต่กินทีแล้วแน่นแน่นมาก
เนอะ
<laughs> แน่นมากเลย
<laughs> ท้องอืดแล้วก็แก๊สสร้างแก๊สเยอะเหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกค่ะ ขนาดเราไม่ได้ท้องอ่ะเราทานทุเรียนไปสักเม็ดสองเม็ดเรายังรู้สึกแน่นเลย
ครับ
ในกรณีของคนที่อยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยก็คิดดูก็แล้วกันว่ามันจะขนาดไหน
ครับ
แล้วมันจะส่งผลกระทบกับเด็กขนาดไหนใช่ไหมคะก็ต้องระวังด้วย
ครับ นะฮะตัวนี้กับต้องระวังกว่า
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มีหลายคนเขาไม่กล้ากินไข่
อืม
นะฮะกลัวคอเลสเตอรอลสูง
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า อย่าไปสนใจ
ค่ะ
นะฮะอย่าไปสนใจตรงนี้
ค่ะ
นะฮะ กินไปก่อน
อืม
นะฮะแล้วค่อยว่ากันทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะจริงๆแล้ว เรื่องการกินไข่นี่ คุยกันมาหลายรอบเหมือนกันแล้วก็ผลการวิจัยก็แย้งกันมาตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะฮะ
ค่ะ
แย้งกันมาตลอดเวลา บางสำนักเขาให้กินไข่
อืม
บางสำนักเขาบอกห้ามกินไข่
พอๆกับเรื่องนมอ่ะอาจารย์
แผนปัจจุบัน ใช่
อืม
นะฮะ
ค่ะ
บางคนเขาบอกกินไข่แล้วดีบางคนบาง paper บอกกินไข่ไม่ได้
แล้วเรายังเอายังไงดีอาจารย์
นะฮะ ผมเป็นคนที่
ค่ะ
อยู่ในสำนักของกินไข่
<laughs> เรายังแนะนำว่าการกินไข่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ
<laughs> สิ่งที่ดี
ผู้หญิงในระหว่างตั้งครรภ์
ทุกคน
โอ้
ทุกวัย
ค่ะ ทุกวัยด้วย
ครับ ทุกคนทุกวัย
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ไข่มีสารอาหารอยู่สูงมาก
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้สำนักไหนก็แล้วแต่ไม่มีใครแย้งตรง
ถูกต้อง
ข้อมูลตรงนี้
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไข่มีสารอาหารสูงมากแล้วร่างกายเราไป เอามาใช้ได้ดีมาก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะไข่แดง
อืม
เรายังเข้าใจว่าไข่ขาวเนี่ย
อือฮึ
จะมีโปรตีนเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะถ้าพอโปรตีนเราเรียกว่าโปรตีนไข่ขาว
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
เราว่าโปรตีนไข่ขาวว่าโปรตีน ในไข่ขาวจะเยอะแต่จริงๆแล้วไข่ขาวเนี่ยมีโปรตีนอยู่แค่
ค่ะ
11% กว่า
ไข่แดงมีมากกว่า
ไข่ได้มี17 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะในโปรตีนในนี้
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะให้เราจะเห็นว่าสารอาหาร
ค่ะ
ใน ไข่แดงนี่สูงมาก
ค่ะ
นะฮะนอกจากนี้มีคอเลสเตอรอล
อืม
นะฮะมี สารอาหาร พวกฮอร์โมนต่างๆเยอะมากนะวิตามินก็เต็มไปหมด
ค่ะ ค่ะ
นะไม่มีสำนักไหนที่แย้งตรงนี้
อือฮึ
นะแต่ที่นี่เป็นปัญหาก็คือการกินไข่
อืม
แล้วคอเลสเตอรอลมันสูงขึ้นไหม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อมันคอเลสเตอรอลสูง การกินไข่คอเลสเตอรอลมันก็ต้องสูงขึ้น
อ๋ออันนี้คือในสำนักที่เขาไม่เห็นด้วยกับการกินไข่
ถูกไหม ไม่เห็นได้การกินไข่
เขาบอกว่าไอ้ตัวไข่เนี่ยมันจะเป็นตัวการทำให้เกิดคอเลสเตอรอลสูง
ใช่
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกินมันเพราะคอเลสเตอรอลเนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่ค่อยดี
ใช่ ไม่ค่อยดี
อันนี้คือในกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยกับการบริโภคไข่แต่ในกลุ่มที่เห็นด้วยเขามองไงฮะ
ใช่ ทีนี้ คือ จริงๆแล้วอย่างตัวผมเองผมคิดอย่างนี้
ค่ะ
คอเลสเตอรอลมาจากไหน
ค่ะ
นะคอเลสเตอรอลมาจากร่างกายเราสร้างเอง
ถูกค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตับเป็นตัวสร้างขึ้นมาเอง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
คือคุณไม่กินไข่ถามว่าสร้างไหม
มันก็มีเหมือนกัน <laughs> ถูกถูก
มันต้องมีใช่ไหม ถ้าไม่มีดีร่างกายอยู่ไม่รอด
ถูกค่ะเพราะคอเลสเตอรอลก็มีประโยชน์ในร่างกายเหมือนกันนะอ่า
เพราะว่ามันเป็นสาร เป็นประโยชน์ นะฮะ
ใช่ใช่
ประโยชน์มากเลยมีประโยชน์มากเลยมัน
ค่ะ
มากขนาดไหน
ค่ะ
ร่างกายเรามีคอเลสเตอรอลสูงที่สุดตรงไหน
ค่ะ
ในสมอง
สมองถูก
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะถูกถูก
ทำไมโกกินสมองวัวโอ้โห ถ้าคนไหนกินเป็นเกากินสมองวัวนี่เดี๋ยวรู้เลย
อืมจะเกิดทันทีจะเห็นผลทันทีเลย
ใช่สมองหมู
โรคจะกำเริบเลย
นะครับ คือมันอยู่ในสมองมันเยอะที่สุดถ้ามันไม่ดีมันคงไม่ให้ขึ้นไปมั้ง
ค่ะ อ่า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 
<laughs> ถูกไหม เฮ้ยมันเอาเราเอามาแค่นี้มาดูแค่นี้ก็พอแสดงว่ามันมีผล
อืม
มันมี คุณค่ามหาศาล
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะนี่คือข้อแรกทีนี้ ถ้าเราไม่กินไข่
อืม
ร่างกายคุณสร้างไหม
มันก็ยังสร้างอยู่อะคอเลสเตอรอลน่ะ
คุณก็ต้องสร้าง
ถูก
ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะเพราะว่าร้อยละ80 กว่า 90มันเป็นแต่ตัวตับเป็นคนสร้าง
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเรากินไข่ลงไป
ค่ะ
ร่างกายคนอ่ะ คนอยู่ในภาวะสมดุลไหม ถ้าว่าร่างกายภาวะสมดุล
อืม ค่ะ
คนกินไข่ลงไป
ค่ะ
คอเลสเตอรอลใส่มันเรามีคอเลสเตอรอลลงไปปั๊บตับมันก็ต้องทำงานน้อยลง
อืม
มันก็ต้องทำงานน้อยลงเพื่อจะผลิตให้คอเลสเตอรอลมันสูงขึ้น
ค่ะ อืม
ปกติ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มัน balance ของมันเองได้
อาจารย์แต่เขาอาจจะมองอย่างนี้นะในกลุ่มที่ขัดแย้งเขาอาจจะบอกว่าก็ในเมื่อร่างกายมันสามารถสร้างคอเลสเตอรอลได้อยู่แล้ว
ครับ
การกินไข่มันก็จะยิ่งทำให้คอเลสเตอรอลเนี่ยคือร่างกายมันมีอยู่มันอยู่แล้วไงอย่าไปเติมมันมันก็จะได้ไม่ล้น
ครับ
เขาคิดอย่างนั้นได้ไหม
ไม่กินไข่มันก็ล้น
เอาเหรอ เอาเขาก็เลยบอกอย่างนั้นอย่าไปกินมันเลยมันก็จะยิ่งล้นไปกันใหญ่
มัน ปัญหามันอยู่ตรงนี้ไง
ค่ะ
คือคนปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าคนกินไข่แล้ว มันก็ล้น
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละคือความหมายของอาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกว่าคือสิ่งที่เขาคิดผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกแต่อาจารย์กำลังจะมองว่ามันไม่ใช่ต้นเหตุอะ
ครับ มันไม่ใช่ต้นเหตุ
ต้นเหตุมันไม่ได้อยู่ที่ว่ากินไข่ไม่กินไข่แล้วมีคอเลสเตอรอลน่ะ
ใช่
อาจารย์กำลังจะบอกว่าในเมื่อร่างกายมันต้องผลิตคอเลสเตอรอลเพราะนั้นเราต้องไปดูจุดที่มันจะไปทำลายหรือว่าไปดูแลระบบคอเลสเตอรอล
ใช่
เราต้องไปดูที่ต้นเหตุมันไม่ใช่มาดูที่ปลายว่าก็ในเมื่อมันมีก็อย่าไปกินมันไอ้นั่นมันเหมือนกับไปที่ปลายเหตุอาจารย์มองอย่างนี้ถูกไหมคะ
เราที่ ใช่คือ
อืม
คนไปแก้มันตรงนั้นคุณไปบล็อกอาหารที่ว่าจะไปลงไปตรงนั้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คนไปไอ้ตรง ไป ทำให้ไอ้คอเลสเตอรอลน้อยลง
ค่ะ
นะฮะแต่ขณะเดียวกันร่างกายมันสร้างขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วในไข่มันไม่ได้มีเฉพาะแต่คอเลสเตอรอลมันมีตัวอื่นด้วย
ใช่ คือตัวอื่นที่สารอาหารที่เยอะกว่าตัวนั้นมันเยอะแยะไป
ถูกไหมอาจารย์ อ๋อเข้าใจละเข้าใจละอ่าถูกถูกถูก
ถูกไหมฮะ เราเอาสารอาหารจากตัวอื่นมันเยอะมันคุณค่ามามากกว่าที่ผลเสียคือเราบอกอยู่แล้วว่าของทุกอย่างมันต้องมีของเสียของดี
เออ ถูกถูกถูกใช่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 
ใช่ไหมฮะแต่ว่าเมื่อ ของเสียมันมีไหมมี
ค่ะ
นะแต่ว่าไอ้ที่ได้มันมากกว่า
ค่ะ ไอตัวดีมันมีมากกว่า
มีมากกว่า
เออแล้วเราจะไปเอาข้อบกพร่องแค่อันเดียวไปห้ามไอตัวไม่ดีไม่ให้เข้าร่างกายเลยมันก็กระไรอยู่
ใช่นี่คือข้อแรกข้อที่สอง
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อย่างที่พวกเราคุยบอกมันที่บาบอก
ค่ะ
คอเลสเตอรอลมาจากร่างกายเรา
ค่ะ
มาจากอะไร
ค่ะ
มาจากข้าว
เออค่ะเออเราก็ได้เหมือนกันนะ
<laughs> ถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
มาจากข้าวเพราะว่าร่างกายมันจากเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลน้ำตาลก็มาผลิตออกมาเป็นฮอร์โมนเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นโปรตีนเป็นไอ
ค่ะ
คอเลสเตอรอล
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ไอ้ไข่นี่คุณไม่กล้ากินแต่ข้าวกินเป็นชาม
<laughs> มันหนักกว่าไข่
ๆถูกไหม
<laughs> เออหนักกว่าไข่
ถูกไหมครับ
อ่า
ว่ามันไม่มีประโยชน์
อืม
ทำไมคุณไม่ไปดูแลตรงนั้นซะ
เออ เพราะฉะนั้นในความเห็นส่วนตัวอาจารย์จะมองว่าไข่ เหมาะคือทุกคนเนี่ยยังต้องบริโภคไข่อยู่แต่ปริมาณมากน้อยอันนั้นก็แตกต่างกันในเรื่องของวัยในเรื่องของอายุนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์ไข่ก็ยังถือว่ามีความจำเป็น
ครับเพราะ
อืม
<coughs> เลยปกติผมให้
ค่ะ
บริโภควันละ2 ลูก
วันละสองเลยเหรออาจารย์
ครับ
ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยนะ
ทั้งไข่ขาวไข่แดง
อืมค่ะ
นะฮะวันละ 2 ลูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ข้อแม้
ค่ะ
มีข้อแม้อีก
ค่ะ
ต้องไข่สุก
ต้องไข่สุก เอาไปทอดเอาไปเจียวเอาไปต้มได้เลย
ก็ได้เลย
แต่ถ้าเป็นลักษณะไข่ลวกผ่านน้ำร้อนอันนี้ต้องระวังนิดนึง
ไม่ให้กิน
ไม่ให้กินเลยเหรออาจารย์เพราะ
ห้ามกินไม่ให้กินไม่ให้กิน มีไอ้พวกแบคทีเรียพวกไอ้พยาธิเยอะ
คือคุณแม่ที่อยู่ในระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยร่างกายเราค่อนข้างจะต้องระวัง save ตัวเอง
ใช่
นะคะอะไรที่เราป้องกันได้ดีที่สุดบางคนอาจจะบอกอุ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันแข็งแรงขนาดมีลูกยังโอเคเลยมีลูกไม่รู้กี่คนละก็กินมาตลอดประมาทไม่ได้
อืม ประมาณไม่ได้
ประมาทไม่ได้
นะฮะประมาณไม่ได้นะฮะ
ค่ะค่ะ
อันดับแรกคือไข่สุก
ค่ะ
ต้องไข่สุก
ขอไว้ก่อน
ขอไว้ก่อนนะฮะคนจะทอดไข่เจียวจะต้มจะอะไรก็ไม่ว่ากัน
อ่า ค่ะ
นะฮะไข่สุกนะฮะไข่ลวกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เป็นไปได้
ค่ะ
พยายามอย่ากินไข่ที่มันไข่แดงที่ยังไม่สุก
อืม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 
คือไม่ใช่ไข่ลวกอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ต้องคิดถึงไข่แดงที่ไม่สุกด้วย
<laughs> อ่าอ่า
<laughs> ตัวนั้นก็ไม่ดีนะฮะจริงๆแล้ว
ค่ะ
ไข่แดงถ้าไม่สุกร่างกายก็ย่อยไม่ได้
อืม
ย่อยได้น้อย
และกรณีของไข่ที่มีการแปรรูปแล้วล่ะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าเนี่ยได้ไหม
ต้องสุก ไข่เยี่ยวม้านี่ไม่แนะนำไข่เยี่ยวม้าเนี่ยนะมี
มัน
สารเคมีเยอะ
มีสารเคมีอยู่ อืม
นะฮะ สารเคมีเยอะเพราะฉะนั้นไข่เยี่ยวม้าควรจะเลี่ยงนะฮะ
เลี่ยงเลย
รวมถึงพวกเราก็ควรจะเลี่ยง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นก็อย่าไปกินนะนานๆกินทีก็ไม่ว่ากันนะฮะ
เออ
สตรี มีครรภ์ก็พยายามอย่ากิน
แล้วไข่เค็มล่ะคะ
ไข่เค็มไม่ค่อยมีปัญหานะไข่เค็มไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่า
อืม ค่ะ
ก็ต้องระวังนิดนึง
ค่ะ
นะฮะระวังนิดนึงว่าเกลือมันจะเยอะ
ระวังความเค็มของไข่เนี่ยแหละถ้ามันเยอะเกินไปก็อาจจะมีผลได้
เค็ม ครับนะฮะแต่ว่าต้อง
ถูกไหมฮะอืม
คือทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องสุกนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไข่เค็มเนี่ยถ้าจะให้ดีคือต้องทำเองเพราะว่าไข่เค็มเดี๋ยวนี้เขาใช้ดินมาพอก
ค่ะ
ไข่เค็มต้องใช้ดินพอกถึงหอม นะไข่เค็มถ้าไม่ดินพอกไม่ค่อยหอม
อืม ค่ะ
นะฮะ
แต่การทำไข่เค็มเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เป็นนี่ทำยากนะอาจารย์สมัยที่เรียนเนี่ยอาจารย์เคยสอนเหมือนกันเอาไข่เค็มไปใส่กับน้ำเกลือ
ครับ
ได้2 วันมันก็เสีย
คือจริงก็ไม่มีอะไรหรอกน้ำอุณหภูมิสูงไป
ค่ะ อ๋ออุณหภูมิของน้ำสูงไป
ใช่แล้วก็ตัวน้ำเนี่ย
อืม
ความเข้มข้นไม่พอ
อืม
นะฮะ
ความเข้มข้นของเกลือมันไม่พอ
แค่นั้นเอง ใช่
มันก็เลยมีเรื่องของการเกิดเชื้อการอะไรขึ้นมา
ประหยัด
<laughs> ใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ประหยัดคือจริงๆมันต้องต้มน้ำต้องต้ม
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้มสุกนะฮะใส่เกลือลงไปทำให้เยอะๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ เออ
นะฮะใส่เกลือลงไปต้มสุก
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ค่ะ
ปล่อยมัน ให้มันเย็นลง
ค่ะ
แล้วก็ใส่ค่อยๆหยอดค่อยๆวาง
อ่า
นะอย่าให้แตกถ้าแตกไปลูกหนึ่งนะ
<laughs> มันไปหมดเลย <laughs> ค่ะ
เน่า
อ่าใช่นะฮะ
เด้อ
อ่านะคะอ่ะ
ทำไม่ยากวันนี้
อาจารย์บอกว่าไข่แดงสำหรับสตรีมีครรภ์เนี่ย วันละ2 ฟองพอได้อยู่
ครับ
นะคะแต่มีเงื่อนไขว่า1ไข่ต้องสุกโดยเฉพาะไข่แดง
ครับ ใช่
ถ้าดิบหน่อยหรือว่ากึ่งกลางกลางดิบกลางสุกนี่ไม่เอาดีกว่า
ยาวดีกว่าเลยเดี๋ยวเกิดมี
อืมนะคะ
อืม จะเอ๋มาพอดีพอดี
เชื้อ อาจจะเป็นเชื้ออะไรขึ้นมาแล้วยุ่งอีกนะคะ
<laughs> ใช่มัน เกือบเดี๋ยวไข้หวัดนกอยู่ในนั้นสักตัวหนึ่งแล้วยุ่งเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
<laughs> ใช่ไหมฮะ ไม่คุ้มไม่คุ้มนะฮะไม่คุ้ม
ค่ะนะคะ ค่ะอ่ะปลาแล้วไข่แล้วนมมั่งอาจารย์
เหมือนกันฮะนมก็เป็นตัวหนึ่งที่ ร่างกายเราย่อยง่ายนะฮะแล้วก็มี
ค่ะ
พวกแคลเซียมพวกอะไรสารอาหารในนั้นค่อนข้างจะเยอะนะฮะเหมือนกัน
แต่กรณีนมอ่ะมันจะคล้ายๆไข่อาจารย์ก็คือจะมีอยู่2กลุ่มไข่เนี่ยก็มีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยให้บริโภคกับอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกก็ไม่ถึงขนาดที่ไม่ให้บริโภคแต่เขาก็บอกก็กินนี่มันน้อยหน่อยไม่กินได้ก็ดีกว่าแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่ห้ามเลยแต่นมเนี่ยโอ้โหมีกลุ่มที่แบบค่อนข้างจะซ้ายขวาชัดเจนแล้วก็มากกว่านะ
ครับ ครับ
บางกลุ่มก็บอกว่าบริโภคนมแล้วดี
ครับ
บางกลุ่มก็บอกอุ้ยบริโภคนมไม่ดีหรอกนะนมวัวเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ก็เลยทำให้ผู้บริโภคเองบางครั้งก็สับสนกับข้อมูลตรงนี้ด้วยเหมือนกันจริงๆแล้วในความเห็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์มองยังไง
ครับ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งผมไปอบรม
ค่ะ
นะครับก็มี
ค่ะ
หมอท่านหนึ่งนะฮะเป็นหมอแผนปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไป มาอบรมด้วยกันนะครับแล้วก็วันนั้นพอดีท่านต้องไปประชุมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กลับมาก็บ่น
อืม
บอกว่าเนี่ย เมื่อวาน ยังบอกคนไข้อยู่เลย
ค่ะ
บอกว่าให้กินนม
อือฮึ
วันนี้กลับไปต้องบอกคนไข้บอกว่าห้ามกินนม
เอาแล้วมันยังไงอาจารย์ทำไมท่านถึงมีเหตุผลที่มันพลิกกันอย่างนั้น
ก็เลย คือปัญหามาอยู่ตรงนี้ก็คือว่า
อืม
เขาตอนนี้ผลออกมาก็คือว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่านมเนี่ยวัวเนี่ยเขามีโปรตีน
ค่ะ ย่อยยาก
ที่ใหญ่กว่า
อ่าใช่ถูกต้อง
ร่างกายเราโปรตีนตัว ไซส์มันใหญ่กว่า
ค่ะ
นะทำให้เวลาเรากินแล้วมันมักจะมีเกิด มีปัญหานะครับทีนี้ผมก็บอกเฮ้ยถ้า
ค่ะ
ขายไอ้นมมันก็มีโปรตีน เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อือฮึ
นั้นเนื้อวัวล่ะ
อืม
มีโปรตีนไหม โปรตีนเขาใหญ่เป็นไง
เออเออ
ไม่เห็นเป็นใครบ่นเลย
เออเออ
ถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
การกินนมเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนที่สุดนะฮะ
ค่ะ
นมแม่
ค่ะ
นะนมแม่จะดีที่สุด
อื
นะฮะ
ม
ในระยะ6 เดือนไม่ควรกินนมอื่น
ค่ะ
อันนี้
ค่ะ
ผมยืนยันตรงนี้ตลอด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ในระยะ6 เดือนเนี่ยให้กิน
ค่ะ
นมแม่อย่างเดียว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า หลัง6 เดือนไปแล้วนะฮะไม่เป็นไรผมยังคิดว่าน่าจะกินได้
ค่ะ อ่า อืมค่ะนะคะแต่มันก็ยังจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเกิดในกรณีคือเด็กวัยนี้ไม่ใช่เด็กวัยนี้ต้องบอกว่าสังคมยุคนี้เป็นสังคมที่บอกว่าทำงานนะคุณแม่บางครั้งมีเวลาหยุดพักผ่อนแค่ไม่กี่วันเองก็ต้องกลับไปทำงานละนะคะการที่จะมีเวลาที่จะมาให้นมกับลูกเนี่ยก็น้อยลง
นะฮะน่าจะกินได้
นะเผลอๆบางคนอยากจะให้แต่ว่าน้ำนมไม่ค่อยมีในช่วงที่ในช่วงที่มีลูกอะนะคะ
อืม
ก็เลยอาจจะต้องมีการใช้ปัจจัยเสริมก็คือเรื่องของการใช้นมผงบ้างอะไรบ้างนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราคงกลับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกรณีเรื่องการใช้นมกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากๆเลยพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันเบรกสุดท้ายค่ะ